ด่วนพื้นที่มีโอกาสได้ฝนช่วงกลางเดือนนี้เช็คพิกัดปักหมุดเลยพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์พิพรลูกลาชัยทาง Facebook วันพุธที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ในช่วงเที่ยง วันนี้แอดมินจะพามาเช็คพิกัดมาปักหมุดบริเวณพื้นที่ที่มีโอกาสได้ฝน ฝนเล็กน้อยฝนปานกลาง จนถึงฝนตกหนักในบางจุดบางพื้นที่ จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เราจะมารับชมและรับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ฝนชุดที่ผ่านมาก็เริ่มมีในด้านของบางพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองเข้ามา ภาคใต้เป็นฝนตามฤดูกาลอยู่แล้วนะครับ ส่วนภาคเหนือก็มีฝนฟ้าคะนองเป็นฝนเล็กน้อยเข้ามานะครับในบางพื้นที่ ภาคกลางทางตอนล่าง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกก็มีฝนตกหนักเข้ามาเป็นบางจุดเลยนะครับ หนักแช่เลย จนมากกว่าหนึ่งชั่วโมงก็มี อีสานฝั่งตะวันตกอย่างนครราชสีมาทางตอนล่าง ก็มีในด้านของฝนฟ้าคะนอง ฝนตกหนักเข้ามานะครับเป็นบางจุด บางจุดก็เป็นฝนปรอยๆเข้ามาตลอดทั้งวันเลยนะครับ รวมถึงบริเวณชัยภูมิก็มีฝนเข้ามาด้วยเช่นกันนะครับ ตามที่แอดมินได้คาดการณ์เอาไว้ก็เป็นบางจุดบางพื้นที่ ส่วนรอบ สิบสามถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์มีพื้นที่ไหนที่ต้องเฝ้าระวังกันบ้างนะครับ ซึ่งแอดมินบอกไว้ก่อนนะครับว่าเป็นการคาดการณ์ตามโมเดลที่นำเข้ามานะครับ โมเดลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามข้อมูลที่นำเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับ จะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองเข้ามา ทั้งบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ภาคใต้ฝนตามฤดูกาล ในด้านของการคาดการณ์ปริมาณฝนจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร จนถึง ยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ ส่วนในด้านของปริมาณฝนในช่วงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ ปริมาณฝนก็ยังคงอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง จนถึง ยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ ทั้งบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคตะวันออกนะครับ ส่วน ในช่วงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ จะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นแล้ว จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง จนถึง สามสิบ มิลลิเมตรแล้วนะครับ วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ ปริมาณฝนจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง จนถึง ยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ ก็จะมีตกทั้งภาคเหนือ ภาคอีสานฝั่งตะวันตก ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก และบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ ส่วนในช่วงวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ จะมีฝนอยู่ที่ประมาณ ปริมาณฝนจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง จนถึง ยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ ส่วนในช่วงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ก็จะมีฝนทั้งภาคเหนืออีสานฝั่งตะวันตก ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้นะครับ โดยปริมาณฝนโดยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง จนถึง ยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ ยกเว้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ จะเป็นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือทางตอนบนๆ เชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็จะมีบางจุดบางพื้นที่ที่ปริมาณฝน มากหน่อยนะครับบางจุดอาจจะถึงอยู่ที่ สามสิบห้า มิลลิเมตรเลยนะครับแต่โดยส่วนใหญ่ฝนก็จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง จนถึง ยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับในช่วงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ส่วน สิบเก้า กุมภาพันธ์นะครับฝนเพิ่มมากขึ้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือมีตกหนักด้วยนะครับเข้ามา โดยภาคเหนือปริมาณฝนก็จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง จนในบางจุดอาจจะถึง สี่สิบห้า มิลลิเมตรด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนภาคกลางเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกฝนก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง จนถึง ยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ ส่วนวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะครับปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนโดยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง จนถึง ยี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะตกบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานทางตอนบนๆนะครับหลังจากนั้น ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับจนถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ปริมาณการกระจายตัวของฝนก็จะลดลงแต่ก็ยังคงมีตกเป็นบางจุดนะครับที่อีสานฝั่งตะวันตกทางตอนบนภาคกลางฝั่งตะวันตกภาคตะวันออกทางตอนล่างตามแนวชายฝั่งทะเลและภาคใต้นะครับ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ก็จะมีภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกและบริเวณพื้นที่ภาคใต้ทางตอนบนนะครับ ปริมาณฝนโดยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง จนถึง สิบ มิลลิเมตรนะครับ โดยภาพรวมนะครับเดี๋ยวมินจะพามาวิเคราะห์โดยภาพรวม สิบห้า วันล่วงหน้าฝนสะสมนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือก็จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง จนถึง เจ็ดสิบ มิลลิเมตรนะครับส่วนภาคตะวันออก ศูนย์จุดหนึ่ง จนถึง หกสิบ มิลลิเมตรนะครับส่วนภาคใต้ ศูนย์จุดหนึ่ง จนถึง หนึ่งร้อย มิลลิเมตรนะครับส่วนบริเวณพื้นที่ภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑลก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง จนถึง หกสิบ มิลลิเมตรนะครับภาคอีสานฝั่งตะวันตกอีสานทางตอนบนนะครับปริมาณฝนก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง จนถึง สามสิบ มิลลิเมตรนะครับ ส่วนอีสานฝั่งตะวันออกและอีสานทางตอนล่างโดยส่วนใหญ่แล้วยังไม่มีฝนเข้ามานะครับความชื้นยังไม่พอก็ติดตามและลุ้นในด้านของการอัปเดตโมเดลกันต่อเนื่องนะครับเพราะโมเดลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามข้อมูลที่นำเข้ามาใหม่ซึ่งเป็นการวิเคราะห์ตามโมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ล่วงหน้านะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะครับติดตามและลุ้นการอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับเดี๋ยวมินจะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในรายสัปดาห์นะครับตั้งแต่ในวันนี้ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับโดย สิบเอ็ดถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่เคยปกคลุมประเทศไทยตอนบนจะเริ่มมีกำลังอ่อนลงแล้วนะครับทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นมีหมอกในตอนเช้าส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันยังคงมีกำลังปานกลางโดยอ่าวไทยตอนล่างจะมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันนะครับ สำหรับการพยากรณ์อากาศในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ จนถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ จะมีอากาศเย็นจนถึงหนาว จะมีหมอกในตอนเช้า และอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศา โดยอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบสอง องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวจนถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบห้า องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์ จะมีอากาศเย็นจนถึงหนาว จะมีหมอกในตอนเช้า และอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นอีก หนึ่งถึงสาม องศา โดยอุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงยี่สิบ องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวจนถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบสอง องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงพยากรณ์อากาศบริเวณภาคกลางนะครับ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์ จะมีอากาศเย็น จะมีหมอกในตอนเช้า และจะมีฝนเข้ามาทางตอนล่างของภาคในบางพื้นที่นะครับ อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศา โดยต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกนะครับ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์ จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศา จะมีฝนเข้ามาบางพื้นที่นะครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล สิบเอ็ดถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์ จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศา จะมีฝนเข้ามาบางพื้นที่นะครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศา ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก สิบเอ็ดถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์ จะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามา ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จะมีฝนตกหนักเข้ามาบางพื้นที่ ส่วนมากทางตอนบนของภาค ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร นครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศา ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก สิบเอ็ดถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์ จะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามา สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตลอดทั้งช่วงนะครับ ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศา หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ